สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการปลูกหอมค่ะ สวยไหมล่ะคะ นี่ อันนี้เป็นการปลูกหอมในขวดแก้วนะคะ โดยก่อนอื่นเนี่ยเราจะเอาหอมไปบ่มในตู้เย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าถึงเราจะวางหัวเอียงๆนะ แต่ดูหอม ในนี้นะดูอันนี้ เขามีความพยายามนะคะ ที่จะแทงขึ้นมานะจากตรงนี้ค่ะ แทงขึ้นมานะ ในขวดนะคะเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง ข้างบนนี้เลยค่ะ นี่ค่ะมาเจอ อากาศแสงข้างบนนะคะ มันเป็นความพยายามของหัวหอมนะคะ นี่แล้วก็เราว่าสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ เอาแขวนนะคะสวย นี่ค่ะพอเวลาเรากินแล้วก็ตัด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 ไปกินได้นะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะนี่อย่าลืมรดน้ำด้วยนะ อันนี้ก็สามารถที่จะแขวนไว้ได้หรือว่าจะเอาไปตั้งก็ได้นะคะ สวยงามมากๆ อันนี้ดาวแขวนไว้ค่ะ จะให้ดูรอบๆ นี่ อันนี้ก็จะเห็นความพยายาม ชอบอันเนี้ยเราจะได้เห็นนะคะ ว่าหัวหอมเขาจะค่อยๆนะคะ อยู่ข้างในขวดเนี่ยเลื้อยขึ้นมาจนโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลย นะแล้วก็ ฝั่งนี้จะมีเป็นหัวกระเทียมด้วยนะคะ หัวกระเทียมจะโตช้ากว่าหัวหอมนะคะ นี่ค่ะเป็นหัวกระเทียม แต่หัวหอมก็จะโตเร็วนะคะ โตเร็วกว่า แล้วก็งามกว่า อันนี้วัสดุปลูกเราก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวดินแล้วก็ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ นี่จะเห็นว่ามีดินด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาวางไว้ข้างบนหนึ่งหัวก็งามงอกงามดีนะคะ ก็เป็นไอเดียดีๆนะคะ เวลาท่านผู้ชมเจอเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปทำกันได้นะ เจาะรูแก้วจัมโบ้นะคะแบบนี้ เนี่ยแล้วก็เอาหัวหอม มาใส่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ต้องไปบ่มใน ตู้เย็นแบบดาวก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะบ่มในตู้เย็นแบบดาวก็ได้ หรือจะมีไอเดียยังไงก็ลองดูแบบนี้แล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ ถ้ามีไอเดียเพิ่มเติมก็สามารถทำได้แต่ว่ามันสวยดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ สามารถเอาแขวนสวยๆได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทดลองใช้กันดูนะคะแต่ว่ามันดูดีมากๆ แล้วก็ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ก็เลยเอา มาเสนอกันนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ